ร้านเว้ยเปิดร้านนม
โอ้โหเดี๋ยวเราจะทำการเช็คเบอร์เกอร์เอง
ๆสิ ketchup เอาซอสเอาโหลมากูว่ามันน่าจะเอาโหลมาใช่ไหมอ๋อนี่ไง เอาโหลมา อ๋ออย่างนี้เลย ไม่ต้องแกะไอ้เหี้ย ketchup fullness สิบห้าก็คือใช้ได้สิบห้าออเดอร์ก็คือเอามาจิ้ม จิ้มเลย
อ้าวไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์เราหายวะ
อ้าวหาย โดนปล้น
กูว่ามันไม่ได้เก็บในนี้แน่ๆกูว่ากูไม่เอาขนมปังเก็บในตู้เย็นแน่ๆกูว่า
ไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์โดนปล้นแต่เนื้อยังอยู่นะ โอเค
ก็เนื้อมันเก็บในตู้เย็นมันก็ต้องอยู่แหละ
โอ้โห ผมไม่ได้จะบอก
เปิดคอมดี
ผมไม่ได้จะสื่อสารครับเด็กเสิร์ฟ
เล่น วิเชอร์
ฝั่งขวาเนี่ยผมเนี่ยถ้ามีสองฝั่งใช่ไหมขวาเนี่ยผมจะทำ double เบอร์เกอร์นะฝั่งซ้ายผมจะทำเป็นซิงเกิลเบอร์เกอร์นะทุกคน
ขวาหมายถึงอันนี้ซ้ายอันนี้ขวา
โอเค
ไม่ไม่หันหน้าเข้านี่ใช่ป่ะ หันหน้าเข้าเนี่ยหันข้างเออทางขวานี่เป็น
อ่า
มึงแยกคนละโต๊ะง่ายกว่าไหม
double ไม่มาเผื่อมันมีอย่างอื่นเพิ่มไงเผื่อมีสี่มีห้าอีกไง
เออ อ๋อเออ อ่าใช่เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมี
อะไรนะสรุปยังไงนะ
ฝั่งขวาเนี่ย double เบอร์เกอร์ฝั่งซ้ายนี่เบอร์เกอร์ชั้นเดียว
โอเค
แล้วแล้วมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกูกูไม่ได้ใส่เนื้อ
ไม่บอกไว้ไงเผื่อว่ารีบงานเร่งด่วน
อ๋อ
โอเคโอเค
โอ้โหถ้าอาจจะต้องสั่งเนื้อเพิ่มนะเนื้อดูจะไม่พอ
ingredient container มันไว้ใส่อะไร
น่าใส่ซอสป่ะลองดูป่ะ
ไม่ ingredient container นะ
ไม่ได้ไม่มีผักอ่ะ
ไม่ใส่ผักไม่ได้ใส่ขนมปังไม่ได้ใส่นี่ใช่ไหม
อินกิเดียนเหรอ
อืม
ผักมันมันยังไม่มีผักตอนเนี้ย
อืม ผักเผือกยังไม่มี
จริงเราห่อไว้เลยก็ได้ปะ
ห่อไว้เลยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะขาดทุนไง เพราะว่าเราไม่รู้ลูกค้าสั่ง double เบอร์เกอร์เยอะหรือน้อย get ป่ะ
แต่ที่ขาดทุนคือเราไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
อืมมันก็จะห่อทิ้งไว้อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โต๊ะนี้ไว้ทำอะไร
ครับได้ถูกไง
อ๋อ
มี มี drive to
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วเปิดร้านเลยโอ้โหจะได้เปิดร้านแล้วนะ ดูไป
เปิดเปิดเปิดก็ได้เปิดไงเปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเดินไปเปิด open หน้าร้านนั่นน่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดมีไฟคือติดถ้าเกิดไม่มีไฟคือไม่ติด โอเคครับผม เองทำเบอร์เกอร์ไหม้ปะเนี่ย
เล่
มาแล้ว
นี่ขนาดย่างอย่างเดียวยังทำไหม้ได้เนี่ย
เข้าไปเอาเล่เข้าไป
ไม่มีไม่
เล่เข้าไปมาแล้วสองตัว
ไม่มีไม่ไม่ไม่
มาแล้วสองตัว
เอาไปรอละ
ถ้ากูกดปิดใส่หน้าลูกค้าจะทำ
ลองลองดูก็อยากรู้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไหนมาดิ
ที่หยาบและ
หน้าตาลูกค้าคุ้นไหมครับ
ลูกค้าประจำแล้วเนี่ย
มึงไม่รับออเดอร์เหรอส้นตีน
รับแล้วรับแบบไม่มอง
นี่ไงแค่
ซอสสองคืออะไรวะ
ketchup สองคือเหี้ยอะไรวะ
อ๋อกูรู้แล้ว
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชั้นนะ
แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชั้น
Ketchup
ketchup ปืด
มันต้องเอาไปเสิร์ฟปะ
ๆมันราดไปเลยได้ปะขนมขายดิ
Ketchup
กูรับออเดอร์เลย
Ketchup
ก็ไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลย
Ketchup สองแฮมเบอร์เกอร์หนึ่ง
เรียบร้อยครับผม อันนี้คือซิงเกิลอันนี้คือ single burger อันนี้คือ
คือมันยังไงอะมันทำยังไง
double burger ครับ
ไม่คือซอสนี่คือยัง
ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้ว อันนี้คือซิอันนี้คือ double burger นะ
ใส่ไปเลย ก็ก็คือใส่ไปกับเบอร์เกอร์นะ ลองดิ อ๋อบีบใส่เลยนะเนี่ยนะ
อืม ก็บีบใส่เลยดิ
อ๋อมันจะแผล
อ่ะ จะจบตรงนี้แหละ ถ้าตรงที่ว่าถ้าไม่มีคนสั่งมานะก็คือเจ๊งพ่อหนุ่ม
นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมีสั่งสองมันเอาสองแน่นอนเดี๋ยวละอ๋อก็สองที
เมื่อกี้ได้กดไปแล้วดิ อันนึงอ่ะ
มันก็มาอีกนี่ไงมาอีกอะ มาอีกสองออเดอร์ นี่ไง
แต่ไม่ได้เขาไม่ใส่ซอสเห็นไหมบอกแล้ว
ซิงเกิลเบอร์เกอร์ single burger เอาไปเลย แปะอ่ะ
เบื้องหลังที่จะได้รับชมต่อไปนี้คือความชิบหายของจริง
เอาอันเอาอันใส่ซอสแยกมา ออกมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเองคลิปนี้
แป๊บเลยครับแป๊บเลยแป๊บเลย
This, this is, is not okay. This needs to stop now.
เนื้อสองเนื้อสองย่างเนื้อดิย่างเนื้อดิพ่อหนุ่ม
ย่างเนื้อร
เนี่ยบอกแล้วต้องมีพนักงานย่างเนื้อคนหนึ่งอะ
อย่างแล้วย่างแล้ว ย่างแล้ว มีใครเอาซอสไหมยังไม่มียังไม่มี
หายแล้วผมไม่อยากเอาไปลงกับชาวบ้านเขาเลย
ต้องมาลบรอย
อ้าวทำไมลบร้อย What the fuck
กูใส่ซอสผิดป่าวะกูจะตาบอดสีป่ะเนี่ย ก็ ketchup ปกติไม่ใช่เหรอวะ
ต้องลบรอย
ซอสสามพ่อมึง ไม่ชอบสุกเหรอ่ะไอ้เหี้ย
เอาอันนี้ไปเสิร์ฟโต๊ะหกดิ โต๊ะหก แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดา
ลบรอย
อี
อ้าวทำไมลบร้อยวะ
ก็นั้น double burger นะใส่ซอสผิดเหรอวะ
ไม่
ไม่ได้ใส่ซอส
แจ็คใส่ไปสองนะ
แปลก
มันไม่เอาซอสไม่ใช่หรอ
อ้าวชิบหายแล้วโอเคขอโทษทั้งนั้น ผิดเอง
เชีย
มันไม่เอาซอส
ซอสสาม
อะไรเฮลเฮลคิเช่นเลย
เบอร์เกอร์ธรรมดา
เฮลเฮลคิเช่น ซอสสามเบอร์เกอร์ธรรมดา
อันนี้ซอสสามเบอร์เกอร์หนึ่งครับผม
ครับ
หน้าโต๊ะหน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์
อันนี้อะไร
ซอสสามเบอร์เกอร์ไอ้นี่ซอสสามเบอร์เกอร์หนึ่งเออ ซอสสามเนื้อหนึ่งนั่นนะ
เหนือหมดจะสั่ง
อ๋อรู้แล้ว กูชิบหายแล้ว มันมีหัวท้ายมันประกบกันมั่วซั่วดิ
ฮะ
<laughs> หัวท้ายประกบกันมั่วซั่วดิ
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
มันก็เลยลบร้อย
เดี๋ยวนะนี่เฮียอะไรเนี่ยมึงสั่งอะไรเนี่ย
มันประกบไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ได้มันเอาท้ายประกบท้ายได้เว้ย
เนี่ยร้อยเนี่ยลบร้อยเนี่ย
มันเอาท้ายประกบเมื่อกี้แดกเอาท้ายประกบท้ายไปดิ
แล้วเอาท้ายประกบท้ายได้ไงอ่ะกูก็วางแยกให้แล้วนี่
ได้มัน แดกอาจจะซนไปหน่อย
ฮะ
แดกอาจจะซนไปหน่อย
กูก็วางแยกให้แล้วนี่
เออกูก็ทำตามนะนะเว้ยทำไมมันลบวะ ไม่เกี่ยวแล้วถ้างั้นอ่ะ ไอ้บั๊กด้วยเกมบั๊ก
เก็บปาก
เบอร์เกอร์สอง double เบอร์เกอร์หนึ่งซอสหนึ่ง
ดับเบิลเบอร์เกอร์หนึ่งซอสหนึ่ง สั่งเนื้อเหรอ
ลองเบอร์เกอร์ธรรมดาอีกทีดิอ่ะ
เบอร์เกอร์ธรรมดาสาม
อันนี้เบอร์เกอร์ธรรมดาหนึ่งอัน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเบอร์เกอร์ธรรมดาหนึ่งอัน
อะไรจะหมด
กูขายคนธรรมดาแล้วกันตอนนี้ไอ้เหี้ย
อยู่อาร์ป
เนี่ยอันเนี้ยปกติ
อ่ะเบอร์เกอร์ธรรมดาอีกหนึ่งอัน
Hello.
มีเบอร์เกอร์ธรรมดาอีกปะมีอีก
เนื้อหมดเนื้อหมดแป๊บนึง
บอกว่าอะไร
โอ้โหเฮีย
อันนี้เบอร์เกอร์ธรรมดาอีกหนึ่งอัน กูใส่ซอสผิดหรือเปล่าวะกูอาจจะตาบอดสีเนี่ย โอ้ มึงมีความสุขกับกูไม่มีความสุขเท่าไหร่เลยตอนนี้
แกะไงวะอ๋ออี เทคกระบอกโอ้โห
ฮัลโหล
โอ้โห เอาใส่ถาด หนึ่ง
ยังไม่ยอมเตรียมเนื้อข้าบอกแล้วว่าเนื้อมันกำลังจะหมดที่ที่เนื้อหมดนะผู้จัดการไม่ยอมตั้งใจทำงานไม่ยอมไม่ยอมสั่งเนื้อ
หนึ่ง สั่งแล้วนี่ไง
รู้เนื้อจะหมดกับผู้จัดการ
โอ้ย
ผู้จัดการมีอะไรจะบอกกับพนักงานท่านนั้นไหมเล่าไปไหม
อย่าโวยวาย ร้านเราขายดีเนื้อหมดแสดงว่าร้านเราขาย
เบอร์เกอ ร์
เห็นไหมไม่ได้ขายดีขายเบอร์เกอร์เห็นไหมผู้จัดการเราบอกแล้ว
ถูกครับ
เบอร์เกอร์ธรรมดาสองซอสสาม
ว่าลูกค้าหนีหมดแต่ตอนเนี้ย
ครับย่างก่อนครับ
เอาให้ไวกว่านี้มีเวลาจะใจเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นเชฟนนท์ เราจะมีเวลาจะใจกันอีกห้านาทีเท่านั้นเชฟนนท์ เราตั้งใจกว่านี้เชฟนนท์
เนื้อแม่งสุกไปจังวะ ทำไมมึงร้อยยี่สิบไวจังวะ
โอ้โห เชฟนนท์ไม่ดีแก๊สปะมันมีอะไรแก๊สให้ดีปะ
ไม่มีเนี่ย พอยี่สิบโคตรไวเลยบางที
มาไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย
หายไปหนึ่งคนแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชฟเชฟเรากำลังกำลังตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เชฟครับหายไปสองแล้วครับเชฟ
หายไปแล้วนะ
ไปไปเลย
เรา เราลูกค้าข้างล่างกันนะ double แฮมเบอร์เกอร์กัน ถ้าผมเอามือหยิบได้ผมหยิบละ
ไม่อีกอันหนึ่งน่าจะยังทันอยู่นะ
อันไหนอะ หนึ่งแล้วก็ซอสสองป่ะ
อ่าเบอร์เบอร์เกอร์ซอสสองสองอัน
อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะตรงเนี้ยข้างบนนะ double เบอร์เกอร์
อ้าวแม่งไปแล้วไอ้
นี่ double เบอร์เกอร์ครับผู้จัดการ วางอยู่บนเคาน์เตอร์แล้ว แฮมเบอร์เกอร์ซอสสองมาอีกแล้วทุกวันทุกผู้จัดการโต๊ะสิบหกโต๊ะสิบหก
เบอร์เกอร์ธรรมดาโต๊ะสองใช่ไหม
โต๊ะสิบหก ไม่ต้องยุ่งมึงไม่ต้องยุ่งมึง
อะไรเบอร์เกอร์ธรรมดาซอสสองใช่ไหมนี่อันนี้
ไม่ไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกินเองนะเดี๋ยวกูกินเองเดี๋ยวไว้เดี๋ยวกูกินเองเดี๋ยวกูกินเองนะ
อย่าสิ
มึงช่วยบอกเลขโต๊ะด้วยเฮียมันมันต้องเดินกลับมา
ได้ครับพี่ ได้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  เออแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดา แฮมเบอร์เกอร์ธรรมดาแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดา
double เบอร์เกอร์
โต๊ะสามครับโต๊ะสามโต๊ะสาม double เบอร์เกอร์ซอสสอง double เบอร์เกอร์ซอสสอง แล้วก็ซอสสอง
<laughs>
โต๊ะไหน
โต๊ะสามมาโต๊ะสามนะโต๊ะสาม
โทษนะ <laughs>
อันนี้อันนี้โต๊ะตอนนี้โต๊ะสองครับอันนี้โต๊ะสองโต๊ะสองครับอยู่บนเคาน์เตอร์
โต๊ะสองโต๊ะสอง
ร้านเราปิดแล้วนะครับตอนนี้ลูกค้าคนสุดท้ายเดี๋ยวนี้ผมกินเองนะครับคุณนนท์ไม่ต้องกังวล
ไอ้เหี้ย
อ่า
ไม่มีไม่มีใครสั่ง double single เบอร์เกอร์ซอสสอง
อ่าโอเคครับผมเรียบร้อย ลงถังขยะไปแล้วผมกินอร่อยมากเลย มันเก็บที่ที่อื่นนะบอลไอ้สัตว์กูเข้าช่อง freeze แม่งเลย
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมเออลองเอาไปเก็บที่อื่นดูนะฮะไอ้ขนมปังเนี่ย อ๋อเออว่า มันเก็บใส่นี่ได้เก็บใส่บันเก็บใส่ถุงได้นี่หว่า
ขนมปังอะนะ
เออ
เออ ทำไมมีเบอร์เกอร์ท็อปสองอันด้วยเหรอวะ นี่
<laughs>
คืออะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่มันมันออกประกอบประกาศไม่ได้
เขา นี่นี่คืออะไรครับ ทำไมเรามี
ไม่เข้าใจอ่ะมัน คือคือก็วางไว้ให้อยู่แล้วอะ คือมันจะเป็น top สองอันได้ไงในเมื่อในเมื่อตูดแม่งอยู่ที่กระดาษแล้วก็
ทำไมเราถึง
ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่รู้
อันที่อยู่ข้างนอกแม่งเป็นหัว
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
ไอ้ ไอ้เหี้ยเรามี
ไม่รู้หาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ทั้งสิ้น
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะไรเลยโอเคครับปิดร้านตอนนี้ร้านปิดแล้ว
ทำไม
เก็บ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 
เอาเติม ketchup ก่อน
มีอะไรต้องต้องเติมไหมมีอะไรต้องเติมไหมครับเติมให้เรียบร้อยสั่งสินค้าเรียบร้อยครับ
ketchup
นี่ถาดอะไร
ผม
ไหน
นี่มันถาดใส่นี่ไม่ใช่เหรอเอามาไว้ในตู้เย็นทำไม
ถ้าใส่เนื้อเออมัน
นนท์มันกลัวเสียไงก็เอาถ่ายไปใส่ เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ เก็บหมดแล้ว
เก็บตังค์อะไรเก็บมาไม่
โอเคเก็บจานเก็บตังค์ด้วย
ว่าถาดไว้ตรงนี้เหอะไอ้เหี้ย
เก็บ เก็บถาด
ตรงไหน ได้หมดเลยได้หมดเลย ตังค์ตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
แล้วมึงไม่เก็บป่ะ
เก็บถาดอยู่ไม่เห็นเหรอ
มึงถือถ่านแล้วกดที่ตังค์ได้
ไม่ได้เราต้องทำงานหน้าที่เดียวทำงานหน้าเดียว
ห่วย
<laughs>
อ่ะเนี่ย
เสร็จยังสั่งของเรียบร้อยยังครับ
เนื้อสามชิ้นเนี่ยเอาแบ่งกันไปกินเนี่ยแล้วก็เบอร์เกอร์ท็อปสามอันเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
เออได้ได้ <laughs> โอ้
อุ้ย
ดับ
ยอย่างน้อยอย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ขาดทุนนะวะวันนี้ขาด
อุ้ยเอ้ย อ๋อมันย่างได้จริงๆด้วยว่ะไอ้เฮียแต่แม่งไม่
ไม่แล้วมึงทำให้มันเป็น top สามอันได้ยังไงกูไม่เข้าใจ
วันนี้ขาดทุนน้อยฮะวันนี้
แล้วมันเป็นท็อปสามอันได้
มึง
ขาดทุน
ยังไง
ไหวปะเนี่ย
น้อย วันนี้ขาดทุนน้อยครับวันนี้ขาดทุนน้อย
เนี่ยเราไปกิน
มึงไหวปะเนี่ยไอ้สัตว์
วันนี้ขาดทุนน้อยครับ
งงไอ้เฮีย เอาอันเอาอันใส่ซอสแยกมา
ไม่เก็บไม่เก็บไปทิ้งอ่ะจะมากองไว้ทำไมเรา
คือ
กินไปซะ
คือมันจะเป็น top สามอันได้ยังไงวะไอ้เฮียโคตรงงเลย
ทำอะไรมึงอะ
ไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
คือ คือตูดก็อยู่ที่กระดาษเว้ย
ผมไม่ได้ทำ
เฮียแล้วมันกลายเป็นท็อปสามอันได้ยังไงวะไอ้
เออ
เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้เลยผมไม่ได้ทำจริงๆ
เฮียเอ้ย
มันแบบ
คุณ
เฮ้ยใช่
ผมไม่ได้ทำจริงๆต้องมีต้องมีใครสักคนแต่ไม่ใช่ผม
มันมันเป็นไปไม่ได้เว้ย
ถึงบอกผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทำ
เออ คือมันคือมันวางตูดไว้ที่กระดาษอยู่แล้วอะไอ้เฮียแล้วไม่
โอเคไปปิดปิดวันปิดวัน
เออ
คือแบบไอ้เฮียแล้วมันกลายเป็นท็อปสามอันได้ยังไง
ปิดวันปิดวัน
งงจริง
ปิดวันปิดวันแล้ว
ปิดปิดร้านปิดที่หมด
ปิดหมดแล้วใช่ดิ
เอปิด เก็บหมดละ เฮีย
มันดึกแล้วไงมันก็ทำเรื่องปกติทำไมไม่ไปวะ
อ้าว
ไม่เห็นปิดได้
มันเขียนว่าอะไร
ไม่ ไม่ปิดได้
ไม่เขียน
ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่สะอาดปะเลยดูดิ
กูกดค้างแล้วไม่เห็นมีผลเลยเลยอะ
ไม่พอนะ
อ๋อมาแล้วผู้มันบอก player ต้องอยู่ใกล้
อ้าว
โอ้ เมื่อกี้พวกกูยังอยู่ไม่ไกลกูแทบจะเหยียบรถแล้วเนี่ย
ไม่ใกล้ไม่พอ <laughs> เมื่อกี้ใกล้ไม่พอหรอวะ เอากด
อันนี้กู เออ level up ว่ะปลดล็อกของใหม่